อัญชลี อ่านะคะลำดับต่อไปนะคะ อ่าจะเป็น ให้ตัวแทนนะคะ ผู้ชายถือธูปเทียนแพและผู้หญิงถือเทียนดอกไม้ เพื่อถวายตัวเป็นพุทธมามกะนะคะ อ่าเด็กๆทุกคนนักเรียนทุกคนพนมมือนะคะ อิมินา สการเรนะ พุทธัง ปูเชมะ อิมินา สการเรนะ ธัมมัง ปูเชมะ อิมินา สการเรนะ ธัมมัง ปูเชมะ ถือพานขึ้นเลยค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ผู้หญิงจะพูดคำว่าเอตาคำลงท้ายนะคะผู้ชายจะใช้คำว่าเอเตมะยังพันเต สุจิระ ปารินิพุตัมปิ ตัง ภควันตัง สารนัง คัจฉามะ ธัมมันจะ สังฆัญจะ พุทธมา มิกาติ พุทธมา มกาติ โน สังโฆ ภาเรนตุ คำแปลนะคะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้เสด็จ ปรินิพพานนานแล้ว ทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสารณะ ที่ระลึก นับถือ ขอพระสงฆ์ จงจำ ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ เป็นผู้รับเอา พระพุทธเจ้า เป็นของตน คือผู้ นับถือ พระพุทธเจ้า อันนี้ถวายเลยค่ะ สาธุ อเด็กทุกคนพนมมือ สาธุ ค่ะ พนมมือรอนะคะ อ่ะ เด็กๆกราบ กราบค่ะ อ่ะ กราบ อ่ะ กราบ อ่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะกล่าวคำอาราธนาศีลนะคะ มะยังพันเต วิสุงวิสุง รัคณาถายะ ติสารเน สห ปัญจ ศีลา นิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุง รัคณาถายะ ติสารเน นะสห ปัญจ ศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณถายะ ติสารเน นะสห ปัญจ ศีลา นิยาจามะ
อ่าทุกคน